ครับก็สวัสดีครับอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับช่องอาชีวะทีวีนะครับเรื่องเล่า 90 สำหรับชาวอาชีวะต้องบอกว่าแล้วก็ลองมาแชร์กันแลกเปลี่ยน เรียนรู้ในเรื่องของ ประวัติและตำนานในเรื่องเก่าๆคนที่ชื่นชอบในตัวพี่โล้น129 ชื่นชอบในตัวของ พี่รกบุรณพลก็สร้างชื่อบอกทั้งสองท่านที่อยู่นี่ถามว่าเด็กรุ่นหลังที่ติดตามน้องๆรุ่นหลังที่ติดตามอยู่ว่าเฮ้ยชอบบู129ชอบพี่ลกนะครับชอบพี่ลกบูก็ตอนนี้ผมถามว่าพี่เมื่อก่อนเนี่ยไอ้วัฒนธรรมแบบของเราที่ปั๊มเฟืองเนี่ย มันเป็นมายังไงพี่ไอ้ปั๊มเฟืองรวงข้าวของเราอะ
ไม่มีนะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนไม่มี
ไม่มี
รุ่นแรกไม่มีจะมีวันรุ่น10เริ่ม18
รุ่น
19
มาทุนหลังแล้ว
ใช่แต่ผมเข้าตอนปวสรุ่น22ผมเข้ามาเจอละ22แล้วปีนั้นอะที่อย่างแอดมินในช่องของอาชีวะทีวีอย่างพี่หลังอินนะครับก็บอกว่าเฮ้ยไปแคปมารุ่นนั้นที่ไปล่องแพผมจำได้ไปล่องแพที่กาญจนบุรี พี่แก๊ปอยู่ข้างบนเอาเข็มถอดจากผมเนี่ยเข็มอันนี้ผมได้เข็มรวงข้าวแล้วก็มานั่งลนเทียนมีรูปลนเทียนด้วยนะในห้องชั้น2ต้องขึ้นไปเหมือนกับคารวะรุ่นพี่รุ่น22อ่ะน้องๆที่มาจากรอบเช้ารอบค่ำคือเป็นรุ่นเดียวกันหมดปวสอะไรไม่เกี่ยวใช่ครับพี่ขึ้นไปแล้วก็ไปปั๊มเนี่ยนี่ผมได้มานี่ดู
งั้นรุ่น 22ใช่
นี่
อืม
นี่ครับนี่ของจริงนี่ อันนี้เป็นเข็มจากอกผมเลยแล้วก็ จากพี่ต้องรุ่น17นะครับพี่ต้องลำไยครับที่ เสียชีวิตนี่ครับพี่ นี่แล้วมีที่แขนอีกได้จากพี่ต้องลำไยรุ่น27พี่ต้องนี่ก็ พี่ชายแกเรียนกนกนะกนกรุ่นที่เคย วางเพลิงครับสมัยก่อนเนี้ยกนกรุ่นวางเพลิงพี่น้องกันก็สายแปะสายผงงานบอกว่า ก็เจออันเนี้ยเป็นประธานสายพระประแดงสมัยก่อนแล้วผมถอดเข็มให้แล้วก็ปั๊มน้องก็มีรู้สึกจะเป็นเมื่อก่อนผมไม่ทันรุ่นพี่ๆนะครับแต่รุ่นผมเนี่ยเริ่มจะมีละปั๊มนี่ เรามีบางคนมี นินปักน้ำนี่ปั๊มนี่ปั๊มหน้าผากเลยแม่งรุนแรงมากแม่งปั๊มหน้าผากเสร็จแล้วแม่งโดดลงน้ำแม่งร้องอ่ะอันนั้นมีแต่รุ่นพี่ไม่มีนะครับครับ ก็มีการรับน้องบ้างปะปายอย่างถ้าดู ในคลิปแรกก็จะมีการรับน้องอย่างพี่ลกเนี่ยบอกว่ามีเสียงกระซิบเลยว่ากูนี่ถือรุ่นมาก คือเช็คได้ห้ามสวนถ้าสวนเป็นไงครับพี่
ตอบล้นตอบหน่อย
จากน้อยจะเป็นเยอะโดนน้อยจะเป็นโดนเยอะ
ใช่ไหม
จากโดนรอบเดียวจะเป็น2
มัน
รอบ3 รอบอย่างเงี้ย
แต่พี่ลกก็ไม่ก็กระซิบมาบอกลกมึงอย่าสวนนะแล้วไงพี่ลกก็ไม่สวนทำไมมาโดนรอบนี้ได้พี่ เอาคืนเลยพี่เอาคืน ยังไง
เอา
ยังไงพี่
ไม่ตอบอ่ะ
พี่ตอบหน่อยครับยังไง
ไม่อย่าพูดเลยดีกว่า
<laughs> โอเคไม่ทำให้เสียกันแบบว่าถามว่ามันบางทีมันคาใจอ่ะเพราะพี่ลกอ่ะอย่างว่าสมัยเรียน
แต่พี่ไม่คาใจแล้วปล่อย
สมัยก่อนไงก็พี่เล่นไปกับอ่ะกับใครกับพี่เป๋คนหนึ่งละพี่เป๋16ใช่ไหม พี่เป๋จี้พี่บอกว่าไอ้ลกอยู่บนรถเนี่ย
ตอนหลังมาอยู่แก๊งเดียวกัน
อ้าวเหรอ
อยู่แก๊งเดียวกันเลยแล้วโดนจับเพราะมันด้วยเป๋เนี่ย
แก๊งเดียวกัน
ไปโดนกระหนกต่อยบนอิมมั่ง
โอ้โห
แล้วพี่ไปเอาคืนให้มันไปกันแบบโหเป็นคันรถอ่ะ
ครับพี่
ใช่ป่ะ
เหรอ
อิมสำโรงเนี่ยแหละพี่ขึ้นไป
แล้วเป๋นี่ไม่ได้เป๋แค่ชื่อนะครับ
แล้วแม่งไปไวด้วย
เจ๊จริง
พี่เป๋นี่เป๋จริงๆแต่ว่าเป๋แต่ว่าเฟี้ยวอ่ะก็ว่ามี
เจ๊เปียว เจ๊เปียว
ก็บอกมีเฟี้ยวเลยบอกว่าเฟี้ยวพี่เป๋ผมอ่ะเฟี้ยว
เป๋ตอนหลังก็ไปจบชก
จก ไปจบ
เฟืองทอง
บ้านใหญ่
ป่านนี้
ต้องบอกว่า
สะดุ้งแล้วมั้ง
เฟืองทอง
คู่
ป่านนี้สะดุ้งอยู่
กับพญาไทเลยเขาไปจบอย่างนั้นเขายอมรับรุ่นคือรักความก้าวหน้าเขาต้องไปเรียนต่อมาต่อถึงตอนนี้พี่ในเรื่องรับน้องเนี่ย มัน ทำไมอ่ะพี่ทำไมบอกว่าเอ้าผมอยากเข้าบูอ่ะผมมีเรื่องกับบูแต่ผมอยากเข้าบูผมเป็นบูเลยได้ไหมอ่ะพี่
อย่างนั้นมันไม่ได้มันไม่ถูกต้องมันต้องเป็นระดับขั้นตอนของมันใช่ไหม
เป็นขั้นตอนเหรอพี่แต่พี่ยอมรับใช่ไหมพี่ไปสมัครวันแรกเหมือนกับ
ใช่ เราต้องทำใจแล้วไง ทำใจที่จะเข้าแล้วไง
แม่เหมือนจองกฐินใช่ไหมพี่
ทำใจที่จะโดนหรือจะเข้าแล้วแต่เราไม่สนใจอ่ะคือว่าโดนก็โดนใช่ไหม โดนก็คือโดน
แต่เข้าไปพี่ก็มีเพื่อนอยู่ข้างใน
มีหลายคน
มีแต่เพื่อนก็คือเพื่อนอยู่ห่างๆอย่างห่วงคือตะโกนมาบอก
แล้วก็จะบังได้ก็บังได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย
ป๋อบังได้ไม่เยอะใช่ไหมพี่ คือแม่งก็เป็นระบบใช่ไหมพี่
เป็นระบบ
ต้องบอกนะบอกว่า นะย้ายมาใส่จากผ้ามันมาใส่กางเกงยีนพวกนี้มันนะอย่างพี่
อย่างบางคนเนี่ยเข้ามาอย่างกนกมาเข้าเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนตอนพี่อยู่บูอยู่รอบค่ำ
ก็ ครับ
เราต่อปสมั่งอะไรมั่งเจอพี่ยังไม่ทำเลย บางทีจุจุจุ อะไรเงี้ยบอกเฮ้ยมาจากกนกเหรออะไรเงี้ย บางทีพี่ยังไม่ทำเลยปล่อย
จี้หยอกแต่บางคนอ่ะมีนะบางคนที่แบบว่าจับพี่โอเคสมัยเรียนพี่ลกดูเหมือนโหดร้ายในชื่อรอบนอกแม่งดูอ่ะพี่ลกแม่งโหดร้ายมากแต่ว่าผมดูแล้วจริงๆแล้วกับน้องๆกับอะไรพี่ลกจะไม่เคยมาด่ามาว่าอะไรเงี้ยจริงๆบ้านเราอยู่เนี่ยในบางนาของเราเนี่ย
ใช่
เราจะให้เกียรติกันแล้วเรารักกันในเรื่องของเช็คอะผมเชื่อนะพี่คือถ้าสวนมาผมเห็นกระตาแม่งกินข้าวอยู่อะแบบ ป้างเข้า
ช้อนบิน
ช้อนเข้าคออะไรเงี้ยคือรับระบบได้อย่าง129พี่มีไหมแบบว่าเอาถ้ามาจากที่อื่นอ่ะ129สายแข็งอ่ะ
ก็ไม่มีก็มีตอนจับโบ๊ทเข้ามา
จับบดมาจากไหน
จับโบ๊ทมาจากยะมิน
โอ้โห
เอาเล่าไปมา
นั่น
แต่
จาก
นั่น
พอดี
ยังมินแล้วไง
แต่วันนั้นคือผมมีเหตุการณ์ผมก็ ผมมาซีกับสีเผือก129ก็คือเรียนรุ่น16เหมือนกัน
พี่สีเผือก ใช่ครับพี่
เข้าไปบ้านเล็กด้วยกันเจอกันในบ้านเมตตา
บ้านเล็ก โอเค
แล้ววันนี้ผมประกันตัวออกมาก่อน จากบ้านเมตตาก็
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เผือกก็บอกว่าเฮ้ยรถเดี๋ยวน้องกูจะไปเข้ามึงบังด้วยนะว่าใครอย่าไปเช็คมันนะ
ครับ
พอผมออกมาก่อนแล้วก็มาเจอ
บังมิดไหมพี่บังมิดไหมเข้ามาอยู่แล้วบังมิดไหม
โบะ ก็ บังได้
บังได้มิดไหม
ตอนนี้อยู่ปี3แล้ว
ร้อนแน่นอน
อ๋อ
ผมอยู่ปี3 แล้วผมอยู่ปี3แล้วโบะก็มาเฮ้ยมาอยากแก้มินเหรอ
ร้อนแน่นอน
เฮ้ยเช็คมันไม่ได้
เหรอ
เผือกฝักนี่น้องเผือกมัน
เช็คไม่ได้
เผือก 129มีชื่ออยู่
อ๋อตอนนั้นพี่อยู่ปี3แล้ว
ปี3แล้วพอโบ๊ทเข้ามาปี 2ผมอยู่ปี3 แล้วเอ้ย
เฟี้ยวครับเก่าครับ บังได้
เช็คไม่ได้เช็คไม่ได้บาง น้อยเผือกมัน ก็เลยไม่เช็คก็เค
โอเคเฮ้ยพี่เมื่อก่อนต้องเล่าก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้เรามีบูเกมมีกีฬา
ยไม่มี
เอาที่บอกแล้วในโรงเรียนเรามีอะไรครับกีฬาครับกีฬา
บอล
มี
ใช่ไหม
บอลแล้วมีอะไรครับ
จะไป
สนุกเกอร์ครับสนุกเกอร์
เอาผมอยู่ปีหนึ่งผมอยากแทงสนุกผมแม่นผมแทงกับพี่ได้ไหม ผมมีสิทธิ์ไหม
ไม่มีสิทธิ์ครับ
<laughs> ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
ได้ไหม
ไม่มีสิทธิ์
เอาผมปีหนึ่งผมอยาก
ถ้าเข้าโต๊ะไปนี่ก็แทบจะนะ
เอาผมเฟี้ยวผมอยากแทงเมื่อก่อนบุรณพล
โต๊ะต่อคิวกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วก็คือใคร
อ่า แล้วถ้ารุ่นน้องเข้าไปนี่เป็นไง
คาโต๊ะ
จะได้ไม่ได้เข้า
ผมมีสิทธิ์ไหม
คา
ง่ายๆนะ
ไม่ได้เข้าเล่น
โต๊ะคาโต๊ะ
เอา
ง่ายๆ
คาโต๊ะ
เมื่อก่อนช่างกลบุรณพลเมื่อก่อนนี้เรากีฬานะครับสนุกเกอร์นะครับสนุกเกอร์ไม่ใช่บิลเลียดนะครับสนุกเกอร์
คาโต๊ะครับ อ่า อ่า
ก็จะเล่นได้เฉพาะเวลาพัก
อ๋อคือ
เล่นได้เฉพาะเวลาพักไม่เล่นทั้งวันนะครับ
ครับ
เล่นเพราะเวลาพักอีกชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงเงี้ยก็เล่นในแป๊บๆใครไปจับไม้ก่อน ใครเลิกใครพักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนไปจับไม้ก่อนก็เล่นก่อนแล้ว
เอาปีหนึ่งพักก่อน
ฮะ
ปีหนึ่งพักก่อน
ก็มีแต่ปีหนึ่งปีสองเข้ามาจบ
ถ้าปีสองมา
จะต้องปล่อยไม้
ปีหนึ่งต้อง
ก็ปล่อยไม้ปล่อยไม้
<laughs> ถ้าปีสามอยู่อะพี่
แล้ว
ก็ตามระบบไป ก็มีเดิมพงเดิมพัน
แล้วดนตรี แล้วดนตรีดนตรี
ใช่ไหม อันนี้ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้อันนี้บุรณพลมีจริงๆนะครับเรื่องของโต๊ะสนุกผมมาเข้าไม่ทันเขาเพราะผมเข้าไปไม่มีแล้วไม่เห็นโต๊ะสนุกละ
มีมี มี มีมี
ส่วนมากผมจะไปเล่นสมัยเรียนผมจะไปเล่นหน้าเทพช่างโต๊ะโต๊ะหนึ่ง พระเทพช่าง
โต๊ะอะไรพี่
พี่โลกก็ไปไหมเหรอ
เจ้า
โต๊ะบรรเจว
กวางเจ้า
โต๊ะอะไรพี่
โต๊ะชื่อโต๊ะนะจำชื่อไม่ได้
กวางเจ้า
พี่โลกใส่ขับบูไปไหมเหรอ
วางเจ้าอยู่แถวหน้าเทพช่าง
เจ้า
ผมมาแทงหน้าเทพช่างสมัยก่อนก็เทพช่างก็ไม่ยุ่งกันนะ
อ๋อ เหรอ
สมัยผมเรียนไม่มียุ่งเทพช่างก็เล่น
ปู
กวางเจา
คนละโต๊ะ
ปู
ใช่
แล้วถ้าสำโรงสเตทมีโต๊ะอะไรครับใต้อะไรนะพี่
เจ้า สายฟ้า
ไฟฟ้า
ก่อนมันเราก็ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับอืม
ครับผมในเรื่องของเช็คของเรามีเราเช็คเราดูแลเรารักระบบรุ่นเข้ามาก่อนก็เป็นพี่นะครับก็เข้ามาหลังก็เป็นน้องไปเป็นเพื่อนเป็นอะไรแต่ว่าไม่ได้มากดขี่ข่มเหงอะไรกันมากมายใช่ไหมพี่
ผมเข้าใจพี่ อืม ใช่ ใช่อายุน้อยอายุมากไม่เกี่ยวนับระบบรุ่นพวกเรา
ครับผม แต่เราไม่เรียกไอ้นะจะบอกว่ายกเว้นถ้าปีเดียวกันเนี้ยไอ้โล้นมึงอะไรเงี้ยได้แต่ผมเนี่ยผมเจอ
อืม โอ้ไม่กล้าหรอก
ใช่ผม
เอ๊ะ
ต้องทักทายกัน
อืมผมก็จะเรียกพี่โลว่าสามี
ครับ
ต่อพี่ อ่าครับผม
บูเนี่ยนะมันจะมาสนิทกัน16 17 18 19 20 21 22 23เนี่ย
ครับใช่
มันจะเป็นช่วงที
เนี่ยแหละช่วงเนี้ยหนั่ก
สนิทกัน
ใช่
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมเพราะรุ่นต่อขึ้นไปอย่างนั้นก็ไม่รู้แล้วใช่ป่ะพี่ที่เรียนไม่ทันเท่าไหร่
เออ ใช่ครับพี่โร
อ่า
ใช่ป่ะแต่มาเรียนรุ่นหลังๆเนี่ยมันจะสนิทกันเยอะ
จะรู้
ครับพี่
ใช่ป่ะเพราะบูมันจะไม่ค่อยมาแบบว่าถือรุ่นกันมากมายแล้วเพราะมันเพื่อนกันอะใช่ไหมไอ้นี่18นี่19อย่างพี่เคยไปโรงเรียนรุ่น19ไอ้18รุ่น18ก็เป็นเพื่อนพี่พี่ไม่เคยเรียก
อืม ครับ ใช่พี่
ได้มึงไม่มาเรียกกูพี่ใช่ป่ะ
อืม
เรียกไอ้ได้เรียกพวกได้เรียกลกได้อะไรเงี้ยเรียกได้หมดใช่ไหม
อ๋อ พี่ล้น
อืม
พี่ล้นถือรุ่นเยอะไหมกับเพื่อน
ไม่ถือน้องๆจะรักมาก
ไม่ โคตรรักเลย
พี่ไม่เคยถือรุ่นเลย
ใช่
ผมว่ามีรูปเจทุกใบเออ
ต้องบอก ก่อนต้องบอกว่าผมพยายามพูดให้สื่อฟังว่า
ผมจะอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวยันปี41ยัน
เดี๋ยวก่อนพี่เรียนยังไงเนี่ย
ผมจบ
พี่จบปวชปวส
ปวชปี36
จบ36
ปวชบูปี 36
เราสอ
แล้ว
ไปจบโนปทุม รอบค่ำ
โนปทุมนะครับอ่ะ
เทคโนปทุม01ค่ำ
ครับ
รุ่นแรกช่างไฟฟ้าปี 38แต่ผมก็ยังมาเซ็นทรัลอยู่วนเวียนอยู่เซ็นทรัลอยู่ยัน
38
ปี41 42 ยันบูรุ่น 23 24เพราะผมจะใส่ชุดนอกเพราะผมจะเวลามาผมจะพก
ใส่ช็อปไหมใส่ช็อปไหมมาใส่ช็อปไหม
ตัวตลอด
อ๋อคืออ่ะ
ก็คือมาดูน้องๆ
อ่า
ตีชิ่งหน่อยว่า
มาคุยน้องๆมันต้อง
อ่า
คือถ้าใส่ช็อปพกของไม่ได้
มีเรื่อง ไม่ได้อยู่เซ็นทรัลมาโดนค้นหมดแล้ว
มัน
บริการบริการ
ทรงผมมันไม่ใช่เด็กช่างอยู่แล้ว ทรงผมมันแบบว่า เด็กมหาลัยอะไรใส่เสื้อขาวไม่จบปวสครับ
เฮ้ยพี่จบปริญญาตรี
สอ
ปวสอ๋อ
ม.ปทุมจบปวสแต่ปี38
แล้วเสื้อน้ำเงินพี่ไปไหน
แต่ก็มาอยู่เซ็นทรัลยันปี41 42
คือชอบเหมือนกับพี่ลกนะตอนนั้นผมถามก่อนผม
ก็คือเหมือนบ้านหลังที่สอง
<coughs> ตัวเชษเนี่ยตัวพิธีกรวันนี้นะครับผมเชษมาเรียนปี39ปวสปี1ตอนนั้นพี่ลกเรียนอยู่ปีอะไรพี่
ตอนนั้นก็มา ปีสาม
ฮะเดี๋ยวก่อน กูงง
ปีสาม
เฮ้ยปี3อยู่เหมือนเดิมนานนะ
พี่เดี๋ยวก่อน
ปีสามอยู่
เดี๋ยวก่อนพี่เรียนปวชปีอะไรเข้าปวชปีอะไร
เข้าปี 34บูปี
34
34
2ปี 2
ปี 40เรียนปศหนึ่ง จะคิดเอา
ปี 40 เฮ้ยผมเข้าปวส1ปี39พี่
ปศหนึ่ง ได้ที่ปศหนึ่งปี40ปีถ้ากระเทียบรุ่น 23รุ่นเดียวกับไอ้พวกไอ้หนูบางแก้ว
ใช่
พี่ลกรุ่นน้องผมนะครับ <laughs> อ๋อรุ่นคือรุ่นเดิมอะพี่ลก 16
กูเชื่อจะ พี่ลกใช่ไหมตอนเนี้ย
วันนี้ออกไปเที่ยวกลับไปเที่ยวมาแล้วมาไปมา
เปล่า อ๋อไปเที่ยวไปต่อเมืองนอกออกฟอร์ดไปออกฟอร์ด
เราไปเที่ยวเสร็จก็ เข้ามาไปเข้าออก
ใช่
ได้
เดี๋ยวก่อนสรุป
ไปเอาฟอร์ด
<laughs>
เข้าออก
กูเตมาลาเออ
จนปี 39พี่ก็ยังเรียนปวชอยู่
เออ
เฮ้ยกี่ปีปะ34 35 36 37 38 6 ปีพี่ใช้เวลาระยะเวลาการเรียนปวช
อืม
ของอาชีวะนะครับเฉพาะของเขาคนเดียวไม่ใช่ประเทศไทยคือเด็ก6เรียน6ปีผมไม่รู้เห็นพี่ลกนั่งใครก็มาแล้วยิ้มเนี่ยปาก
เด็กโคงเด็กโคง
อย่างเงี้ย คือไม่รู้บอกคนนี้มันแล้วผมเมื่อก่อนผมอยู่ข้างนอกไงผมไม่รู้ผมเข้ามาเนี่ยลกบู คนนี้เหรอมันน่ากลัวเหรอ มันน่ากลัว
เนี่ย
ก็ดูสภาพเนี้ยแกก็นั่งเงี้ยยิ้ม
เออ
มึงนะ
แต่ก่อนผอมกว่านี้อะ
ผอม
ผอมตัวเล็กกว่านี้อืม
คือเมื่อก่อนใครมาเตะก็ตายอ่ะ
เออ
คือจริงแล้วแต่ของถึงไงใจกูถึงไงกูเฟี้ยวมากคือแบบแล้วอย่างว่า
ใช่ เออ เออ แต่เอวแกตรงตลอดเลย
พร้อม
ผมจำได้พี่ชายผม
คือพร้อมปะทะคือผมว่าพี่ผมมาพร้อมปะทะผมไม่ได้คุยกับพี่ผมเก่งแต่พี่ผมอ่ะไม่กลัวใครใครก็ได้ช่วงนั้นอ่ะใครก็ได้คือข้างในอ่ะอยากเข้าไปอยู่มากเลยแล้วเข้าไปหลายรอบมากแล้ว
พูดได้เลย เออ อืม
ต้องบอกว่า เรามีระบบรุ่นเรา
เนี่ย
รับจริงเรามีระบบรุ่นน้องมีการปั๊มเฟืองรวงข้าวนะครับมีแต่มายุคหลังๆแล้วเริ่มมีการรับระบบเพราะว่าพี่ๆหลายคนก็ไปอยู่สถาบันที่ใหญ่ขึ้น
ครับ อืม
นะครับ ในสถาบันระดับอุดมศึกษาต้องบอกว่าระดับอุดมศึกษาคือเรียนระดับปริญญาตรีเริ่มอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมาเอาระบบมาให้น้องเราก็รับระบบเรารับได้หมดใครมาเป็นยังไงเรารับได้หมดคือเราเป็นพี่เป็นน้องเราไม่เกี่ยวว่าใครจะแต่ว่าเราต้องมาเป็นค่อนข้างจะพิธีการหลังๆเนี่ยมีพิธีการแล้วมีการปั๊มมีการปั๊มหน้าอกปั๊มอะไรเงี้ยคือเอาละแต่ว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าสร้างงานสร้างอะไรเงี้ยมีเหมือนแบบพี่โล้นโดนสมัย129ตัวเล็กๆพี่โล้นใครจะคิดอะว่าจะเอาอะตัวเล็กๆคือปล่อยไปคิดว่าเฮ้ยบูแม่งเฮี้ยนแม่งเด็กพี่โล้นแม่งเหมือนเด็กม.3
ใช่ครับ อืม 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 เออตัวนิดเดียว อืม
เลยเมื่อก่อนเนี่ย
มันจริงจริง
คือผอมบางๆเลยไหมพี่
จริงจริง
ตัวเท่านี้ตัวเล็ก
ของวันนี้ของวันนี้
หนัก
ใช่
52 กิโล
ฮะ
52 กิโลนะ
แล้วเมื่อก่อนพี่ลกเนี่ย ปีนี้46พี่ลกก็ไม่ได้อ้วนใหญ่ไปกว่านี้เลย พี่ลกแต่พี่ลกผมบอกเลยว่าบูเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างพี่ป้อมมดคันไฟนะบูนะสมัยก่อนนี่กับพี่ขวดอินใน82กรนี่ครับปะทะ
อ่า
พี่ป้อมแม่งแก่ไปแล้วดูพี่ลกดิ ดูพี่ลกตรงว่าพี่ลกไม่เคยแก่ผมไม่ได้อวยนะแต่ว่า
อืม อืม เนี่ย
มันแล้วแต่คนใช้ชีวิต
อืม เราน้องเขาอีกอืม
แล้วแต่คนใช้ชีวิต
อืม
ต้องบอกว่ามีทุกอย่างรับมีเป็นระบบเป็นรุ่นเป็นอะไรทุกคนต้องศรัทธาระบบรุ่นมันถึงจะอยู่กันได้เพราะว่าเราอยู่เราเป็นครอบครัวเล็กๆนะรอบเช้ารอบค่ำรวมแล้วก็ไม่เกิน300นะพี่
ครับ ไม่เกิน
ที่เรียนจริงๆ
200 ก็หรูแล้ว
เรียนจริงๆก็ประมาณนั้น
รุ่นหลังแล้วช่วงรุ่นหลังแล้ว
อืม 200ก็หรูแล้วอืม
สมัยก่อนยังเยอะอยู่
ที่พี่กลับมาเรียนตอนปวสเลยอะเยอะไหม
น้อยน้อยอยู่
น้อยแล้วเพราะเกมบ้างต้องบอกว่าเสีย
ส่วนมากมันมีแต่คนทำงาน นะ
ใช่
ใช่
คนทำงานเขาก็ไม่ไปยุ่งกับเราแล้วคนทำงานอ่ะ
เรียนมาอาวุธ
ใช่แต่เขาเรียนอาวุธเอาอะไรกันมี
แต่เวลา ถามว่านั่นถามว่านี่ เราก็ไปร่องกัน
ใช่
ผมก็โดนจับพี่ลุงยังบอกเลย
บางทีห้องนึงเนี่ย ดูเยอะนะแต่วัยรุ่นมีแค่3-4 คนเอง
ใช่
ใช่
ต่อห้องใช่ไหมถ้าเรียน
แล้วงาน
ครับพี่
รอบค่ำอ่ะจะรู้
ทำงาน
ใช่พี่
มันจะเป็นอย่างนั้น
ผมเลือกเขาเนี่ยผมรู้
เฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยผมเรียนนะห้องผมเนี่ยมีตอนปวสผมต้องบอกว่าเรื่องเล่าอันนี้ มีเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเรียนในห้อง
น่ะ
อืมมี
มีผมเรียนตอนปวสห้องผมมี สน. ใกล้ผมเลยมาเรียนในห้องเหมือนแบบ เหมือนผมดูหนังกูว่าใจอ่ะแล้วในห้องแม่งเหมือนแบบ เราแม่งเป็นแบบพวก เขาปลอมตัวมาเรียนอ่ะ มีจริงๆอันนี้เรื่องจริงอันนี้ผมบอกอันนี้ไม่
จะมาหลอกจับเราเปล่าวะอะไรเงี้ยฮะเออเออ
มาใช่เรามึงมารู้พี่เขามาเปิด
นอกเครื่องแบบอะไรเงี้ยเออ
ตอนหลังพี่เขามาเปิดว่าเขา
อ๋อ
ไม่ได้มาสืบราชการลับเขาบอกอยากเรียน
เพื่อไปปรับเออ
ผมก็ไม่รู้หรอกมีระบบสืบจริงหรือเปล่าแต่มี
เปล่ายศเออ
เออมีจริง
ครับพี่โร
จริงจริงจริง
แล้วได้ข่าวเหมือนกัน
ใช่
จริงมี
จริงใช่ใช่
ตอนปวสรุ่นผมเรียนปี 39มีกลุ่มหนึ่งก็โอเค
ผมก็เจออยู่
คุณอยากดื่มอยากอะไรไปคุณอยากจะโชว์ปืนโชว์ของสายอะไรมาแชร์กันนะพี่แล้วก็มีพี่ตำรวจเขาก็ดูพฤติกรรมเราตลอดมีแต่เขาก็
อืม
อันนี้ผมแม่งดู
เขาก็ไม่ยุ่งเขาไม่
ไม่ยุ่งบอกว่ามีเรื่องนี้มีจริง ในบุรพลมีจริง
จริงจริงครับครับผม
ผมสัมผัสมาแล้วอันนี้ผมบอกมีจริงอันนี้เรื่องนี้มีจริงแต่ว่าทุกคนให้เกียรติกันไม่ยุ่งกัน ไม่มีรายงานแต่ปีผมเข้าไปเรียนนะพี่ลกปี39รู้สึกว่าเสียชีวิตหนักมากเพราะตอนนั้นไม่ได้รบกับช่างกลอย่างเดียวพี่ รุ่นผมมาแยกบางนา ที่พี่ต้องโดนอ่ะ
ใช่
อืม
พี่ต้อง
ทหาร
ใช่
ครับครับ
รุ่นนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มีรุ่นน้องสายพระประแดงก็โดนยิงจนเป็นเจ้าชายนิทราจำได้ไหม
ครับ อืมอืม
เป็นเจ้าชายนิทราคนหนึ่งรุ่นนั้นปีนั้นผมหนีเลยผมหนีบวชเลยผมอยู่ไม่ได้ละ มันเรื่องจริงครับ
ทำเลย
มีเสียชีวิตแล้วปีนั้นพี่เปียกเสีย ด้วยตอนที่ผมเข้ามาเรียนปีแรก
ใช่
ใช่เปียกโดนยิง
พี่เปียกก็เสีย
เปียก
ใช่
ปี 339นะ
หน้าที่เป็นข่าวดังๆ ปี
39
เนี่ยลูกปืนทะลุคาคออะ
39ตรงที่หน้าโรงเรียน
หน้าโรงพยาบาลเมโย
ไม่
พี่เปียก
โดนยิงที่หน้าโรงเรียนสาระ
พี่เปียกนะโอเค
สาระใช่สาระ
พี่เปียก
พี่ต้อง
แล้วก็พี่พันม้าเนี่ย129เดี๋ยวมาตาม EP ต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเลย
แต่บูแม่งตายเยอะนะช่วงนั้นนะ
โอ้ย ปีนั้น
338 39 ตายเยอะ
ช่วงนั้นพระวิษณุอายุ 21
เพราะว่าเรา
ต้องเอาพระพุทธรูปไปไว้วัดอะ
ใช่อันนี้เรื่องจริงเรื่องพระวิษณุองค์พ่อ
พระวิษณุ
แล้วเหมือนกับ
ร้อนแรง
อันตรธานนะไม่ได้บอกว่าสาบสูญนะ
ครับกำลังวัยรุ่น
ยังมีองค์พ่อเนี่ยองค์พ่อพระวิษณุกรรมยังมีแต่ว่าเหมือนกับอันตรธานหายไปด้วยความที่
เขาว่าถือศีล
ผมไม่รู้นะเมื่อก่อนเนี่ย
เขาว่าถือศีลเขาว่า
ผมเข้ามาในโรงเรียนในโรงเรียน
แต่เขาบอกว่าพ่อกินนักเรียนพ่อกินอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้กินอะไรหรอก
ก็ไม่ได้กินหรอกแต่คนเราคิดไปเอง
แต่เมื่อก่อนนะผมอยู่ในบัวพี่มึงจะออกไปรบกับเขามึงมีพวงมาลัยมาไหว้ด้วยเฮ้ย รุ่นพี่อ่ะมันบอกว่าอ๋อเขาไหว้เพราะเขาศรัทธาเมื่อก่อนเหมือนกับไปรบเหมือนบ้านบาลาจันอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงจะออกไปรบ
ใช่ใช่
บูนะมีไหว้สามที่นะศาลพระภูมิ
สารพระภูมิ
อืม
พ่อพระ
ใช่องค์พ่อ พระ
ประมาณสามที่นะทางเข้านะ
ไหว้แต่เมื่อก่อนนี่ถ้าเข้ามาไม่สุดนะครับเข้ามาปุ๊บ
ว่า
เจ๊กครับมาจากกรุงเทพช่างเหมือนกันไหว้องค์พ่อโดนดีเลยครึ่งปากครึ่งจมูกเลยพี่
เจ๊กแม่งน่าสงสารนะมัน
โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะเพื่อนผม
โดนเยอะ ไปโดนมันไปโดนไอ้ตั้มก่อน
โดนพี่ตั้มโดนโอ้โดนเยอะ
ไอ้เจ๊ไกดาหน้าเหมือนกัน
แต่ไม่โดนนี่ พี่ไม่เคยกระทืบมันเลยไอ้เจ๊กอะ
ใช่
วิเชษไอ้เจ๊ไกดาหน้าเหมือนกัน
ใช่แต่โดนเยอะเมื่อก่อนนี้บอก
แต่เจ๊ตรงเนี้ย
ไหว้ไม่ได้นะพี่เมื่อก่อนนี้พี่บอกไหว้สามที่ไหว้นะศาลพระภูมินะไหว้องค์พระไหว้องค์พ่อไหว้ไม่ได้ไอ้เจ๊กไหว้ผมยืนอยู่ด้วยผมเสียวเลยผมแบบห้ามไม่ได้
ใครเตะมัน
กูอยู่ได้ป่ะฮะ
ตอนนั้นโดน เป้ปักมัน ผมจำได้
ไข่เป็นปะ
เป้ปักมันห้องผมละไอ้ห้องผมรุ่นเดียวกับผมเขาเป็นรุ่นพี่จากชำนิย้ายมาบอกว่านั่งอยู่กินข้าวอยู่ข้าวไข่เจียวในโรงอาหารอ่ะ
มันไปเตะมันเรื่องอะ
แล้ว
อืม
โหโดนเยอะหนูเพื่อนพี่โดนด้วยหนูอ่ะ หนูเนี่ยเฮฟวี่หนูอ่ะ
โอ้ยหนูมันก็สมควรที่จะโดนแล้วแม่งกลางไป
หนูสำโรงเหนือ เฮ้ยพี่หนู
เฮฟวี่หนูเขาไปเช็คเนี่ยผมสมัยก่อนเลยผมดูโหมันเมื่อก่อนผมเข้ามาใหม่ๆผมมาจาก
อืม ใช่ใช่ใช่
ผมมาตามเกณฑ์ไง
จำจริงเออ
ผมแม่งเป็นเด็กตามเกณฑ์อ่ะแล้วย้ายมาเรียนที่แม่งโรงเรียนเปล่าวะ
จำได้
ปุ้งปังปุ้งปังนั่งเรียนอยู่แม่งปุ้งปังปุ้งปังโดนอีกแล้วพี่ผมบอกแม่ผมนี่นะต้องบอกเรื่องจริงบอกว่าเฟี้ยวมากเลยเมื่อก่อนเรียนแบบใส่เกงยีนไปโรงเรียนนี่เฟี้ยวแล้วแม่เชงไม่อยากเรียนแล้ว <laughs> อยากออกเรียนโรงเรียนแม่งทำไมโหดนะ
ตีไหลไม่เตะตุบตุบตุบเจ้า
โอ้บอกว่าดีมากเมื่อก่อนเนี่ยพี่ผมอยู่รุ่น17แล้วบอกขอเลยว่าเราสายฮาเราก็ไม่รู้ตลกพอหันมาตลก มึงเป็นไร <laughs> แบบนี่แม่งโรงเรียนหรือเปล่าหรือว่าสนามรบอะไรเงี้ยคือถ้าเรายอมรับระบบอยู่ได้ก็ไม่มีปัญหาเมื่อก่อนอยากสร้างชื่อนะพี่แปลจอบมา2ตัวเมื่อก่อนนี้มีแก๊ง207หน้ารามคู่ซีอันตรายเขาขายแหวนกัน50 บาทเมื่อก่อนไปได้แหวนมาเนี่ยมันพูดกลางไม่ชัดเจ็ดแม่บอกไอ้ตอดแหวนแม่งตัดนิ้วเลยนะไอ้พวกสายหน้ารามคนใต้อ่ะพวกคนใต้
สมัยก่อนมีพวกไอ้เปาอะไอ้เปาตอนเจ็ดอะ
โอ้ โหแม่งไอ้เปาแล้วก็คู่ซีไอ้บอยไก่นี่ไอ้ทิศผมจำได้เลย
เออที่ใต้
พวกนี้แก๊งนี้แม่งโหด
แก๊งตัดหูนะ
โอ้โห เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงผมคุยกับมันผมยังกลัวมันเลยบอกว่ากลัวมันจะตัดผมไง
มีตัดหูมาโรงเรียนก็มีนี่ติ่งหูของโรงเรียนนี้
เออ ใช่สมัยก่อนนี้เมา
ตอนหลังมันไปเข้าอาชีวะศิลป์แล้วไม่ใช่เหรอพวกไอ้เปาอ่ะไม่เจอเลย
ใช่ พวก ไอ้พวกนี้ผมว่าไม่มันกินยา สมัยก่อนมันจะมีไอ้นี่ยาแก้ไอผสมกับโค้กก็นั่งตามหน้าห้างอะไรเงี้ยมี
กินแบลงแวเลียมกิน
ใช่ครับพี่
อย่าเมา
ก็เมากันหลายหลากหลายรูปแบบ
เหล้าแห้ง
แต่ว่ามีหลายอย่างแต่ผมเข้ามาเนี่ย จากเนี่ยผมเข้ามาอยู่ในเนี่ยสอนอะไรได้เยอะรู้เลยว่ารุ่นพี่แม่งมีอิทธิฤทธิ์เอาผิดไม่ได้คืออย่าไปนั่นเลยรุ่นพี่แม่งมีพลังมากคือผมด้วยเด็กมาจากระบบผมมีระบบของผมอยู่แล้วอ่ะแล้วมาอยู่ที่นี่คือต้องระแวงระวังตลอดมันก็มันปุ้งปังปุ้งปังตลอดอ่ะในหัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่มีใครคิดจะกระทืบบ้างเลยเหรอ เนาะ
ให้หนุ่มสาวสุขใจในวันสำราญ เข้ามาหาความพิรมคำนี้สุขสมรมรื่นชื่นบานช่างคนสุขสีคืนวันนี้มีงานฉลองสารานในเขตบ้านบางนา ถึงวันเราสู่กันบันดลหนุ่มชาวช่างกลมีสุขล้นดวงมานชักชวนสาวมาเรื่องร่าสำราญให้สู่วิมานมาสู่บ้านบางนาสาวเอ๋ยเจ้าอย่าทำชักช้าลวดลายลีลาว่าแต่เป็นไมตรีที่ชาวช่างกลงอเจ้าทั้งทีที่จะงอทั้งปีไม่มีวันหายเคืองเราชาวบุรณะพล รื่นเริงกะมวลรวมสุขสดใสเพลงเราเพลงร้องเป็นทำนองชวนให้หนุ่มสาวสุขใจในวันสำราญ เข้ามาหาความพิรมคำนี้สุขสมรมรื่นชื่นบานช่างคนสุขสีคืนวันนี้มีงานฉล ของสาราในเขตบ้านบางนา ถอยไปอย่าจะมาทำดีเยื่อใยไมตรีคงไม่ดีอย่างเก่าเราเคยคล้ำใจรักใครมีเบาและต้องมองเศร้าเพราะใครเราลืมคำน้องเอ๋ยเคยต้องช้ำช้ำช้ำก็ใครคนทำให้ชอกช้ำหรือไทยก็ชาวชักกลนั้นพ่อร้อยใจล้อนหลอกเสมอไปไม่เคยจะรักจริง เราชาวบุรณพลรื่นเริงกะมวลเรื่องสุขสดใส เพลงเราเพลงร้องไปทำนองชวนให้หนุ่มสาวสุขใจในวันสำราญ เข้ามาหาพระพิรมคำนี้สุขสมรมชื่นบาน ช่างคนสุขสีขึ้นวันนี้มีงานฉลองสาราในเขตบ้านบางนา